นี่แหละปลาหมึก
และนี่ชื่อใคร
ไหน ป้าไม่รู้มันจำไม่ได้แล้วลืม
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่านให้ลูกฟังสิ
กูอ่านไม่ถึงมันอยู่ตรงนี้ตัวกูอ้วนเลย
ถามว่าชื่ออะไร
จำไม่ได้
มึงอ่าน
อ่านอะไรอ่ะ
แล้วลูกถามมึงไม่ตอบอ่ะ
แต่อะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อใครก็กูไม่รู้
ชื่อใคร
กูไม่รู้
มึงไม่รู้ได้ยังไง
ไม่รู้
ชื่อใคร
กูไม่รู้
มึงไม่รู้เหรอหืม หืมหืม
กูไม่รู้
ชื่อใคร
โอ้มันนานแล้ว
ชื่อใคร
ไม่รู้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
มึงจะไม่ตอบลูกอ่ะ
กูจำไม่ได้กู
ก็ลูกถามมึงไม่ตอบอ่ะฮะ
จำไม่ได้ชื่อใครอ่ะ เนี่ยมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
แล้วลูกจะเห็นได้ไงหืม
ชื่อใครวะเฮีย ไม่มีแล้ว
มีตรงนั้นมีผ้าอยู่
ไหนตรงไหนไม่มี ตรงไหน อะไรวะ
ชื่อ จับชื่อเหรอจับชื่อไว้ทำไมมึงไม่ลบไม่ลบไม่ลบสักที
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ชื่อใคร
ฮะ ฮะ
ไอ้เหี้ย
ลบไหม หัวหน้าแก๊งเหรอมึงอ่ะ
ไม่รู้
หัวหน้าแก๊งเหรอ
ไม่รู้
หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊งเหรอไอ้สัสนี่
ไม่รู้
ไม่ลบ
ลบลบลบ
ไม่ลบเหรอ
ลบ
ไม่ลบเหรอ
ลบแล้วลบลบ ไอ้เหี้ย
อย่าให้ลูกถามนะชื่ออยู่ข้างๆเนี่ย
หาช่างลบด่วนเลยเหี้ย